24 ส่วน 36 ครับ 24 เกิดจาก 12 คูณ 2 ครับ 36 เกิดจาก 12 คูณ 3 นะครับ 12 กับ 12 ตัดกันครับบนล่างคำตอบก็เลยเหลือ 2 ส่วน 3 ครับ 45 ส่วน 60 นะครับ 45 เกิดจาก 15 คูณ 3 ครับ 60 เกิดจาก 15 คูณ 4 ครับนำ 15 กับ 15 ตัดกันนะครับ เท่ากับ 3 ส่วน 4 นะครับ แต่ถ้าไม่ถนัดนะครับ เราอาจจะใช้ 5 คูณ 9 ก่อนก็ได้นะครับ 5 คูณ 12 แบบนี้นะครับ แล้วก็ตัดนะครับ เหลือ 9 ส่วน 12 9 เกิดจาก 3 คูณ 3 12 เกิดจาก 3 คูณ 4 แล้วก็ตัดคำตอบได้ 3 ส่วน 4 18 ส่วน 27 ครับ 18 เกิดจาก 9 คูณ 2 ครับ 27 เกิดจาก 9 คูณ 3 9 ตัด 9 ครับ เหลือ 2 ส่วน 3 ครับ